สวัสดีครับผมหน่องคนหาผึ้งครับ เอาหาผึ้งมาสามวันนะครับวันวันนี้วันที่สามครับ โอ้สองวันเห็นผึ้งหลายรังอยู่ครับแต่เอาไม่ได้ครับ ผึ้งอ่อนครับวันนี้ก็มาเห็นแล้วครับ ตามแม่กับอาจารย์ครับนู้นกำลังทำครบ นะครับนู่น เหนื่อยครับ ตามผึ้งกันนี่ตามยากครับมันอยู่ตามป่านี่ครับ มองไปเห็นดำๆนะครับข้างในนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับ รังใหญ่พอสมควรยาวเลยครับผม นี่วันที่สามแล้วครับไม่ได้ผึ้งจากรางวานกับตีผึ้งอ่อนทิ้งเฉยๆครับนี่ครับ อาจารย์มันเกลียวแล้วครับ
เอา
เหนื่อยครับ
มาซอยเอาเด้ง
นะครับผมเดี๋ยวไปดูว่ารังผึ้งนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆครับเดี๋ยวผมนำพวกแป๊บครับ เดี๋ยวผมให้ดูผึ้งดูหัวน้ำครับโอ้รังใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ
รังต่ำๆก็ทำนี่เด้
นี่ครับผึ้ง หัวหน้ามันอุ้มครับแต่มันจะมีหัวหน้าไหมเราพาขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ครับ ส่วนง่ายๆครับ
ต้นขึ้นอย่างลำบากนะ
โอ้ ยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ ร่างขนาดจะ ยังไม่เป็นดีเท่าไรครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านบนครับ เป็นเป็นกระตีนะครับนี่
มันมันถึงอ่ะ
ไปครับผม ดูครับบูแล้วครับนี่ โอ้ร่างเกครับเดี๋ยวหัวหน้าครับ ปิดตาเลยครับผมสวยๆครับอ่ะ เดี๋ยวเขาอยากตั้งกล้องครับ ดูตอนตัดเลยครับ หลายวันนะครับไม่ได้ออกที่นี่ครับ ออกมาเลยครับ เอาครับผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งครับตั้งกล้องคอยดูกันครับ เอาผมขาตั้งกล้องวุดครับ เอาไม่ได้ถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านล่างครับดูครับผม โอ้เอาครับผมหยุดหลายวันกันนี่นะครับ เดี๋ยวรอดูรุ่นกันด้านล่างครับ สวยๆครับ ยังครับผมลงมาแล้วครับไม่ได้ถ่ายดูครับขากล้องพังครับนี่ลัง นี่ครับนี่ให้ดูครับ ผมมาสามวันถึงจะได้พึ่งนี่นะครับ
อย่าไปขั้น
นี่ลังครับ หัวหน้าครับ
นี่ไงมีดมึงใช่ไหม
ใช่ นี่ครับหัวหน้าโอ้ห้าโลครับ ไม่ขาดดอก
วางตรงนี้
วางนะครับ นี่ครับมาครับอาจารย์ครับ อาจารย์ชกมีดผมครับวันไหนอาจารย์มีด โอ้นี่ นี่ครับมีด เป็นไปกี่ไม่ได้มีดปาดพึ่งครับ
มึงก็ให้มีดคืนซะเด้อ
ครับ
มีดกุ้งนะ
อ่ะครับผม ครับผมไปหาตัวครับเห็นยังไงก็ถ่ายดูครับต้องไปเห็นครับ <coughs> หัวหัวกระบาลเลยนะครับ <coughs> ฝนครับผม ฝนฝ่าเป็นใจครับสองสามวัน พึ่งออกนี่วันที่สามครับวันที่สามวิ่งมาได้พึ่งร่างหนึ่งครับแต่สองวันหลังเห็นพึ่งหลายร่างครับไม่ได้ถ่ายดูครับ
เอามีดนะ
ไปครับผม หาต่อครับ ครับผมกลับบ้านเลยนะครับฝนตกครับผม
ตอนต้องดูนู่นกระท่อมนั่นเขาก็ลง
โอ้ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับหน่องคนหาผึ้งครับไปครับผมสวัสดีครับ